สวัสดีครับทุกคนผมโอมนะครับนี่วันนี้จะมารีวิวเป็นนี่นะครับแก้วเก็บความเย็นกันครับทุกคน นี่มาแล้วนะครับไซส์ใหญ่เลยตัวนี้ผมเอาเป็นแบบ 1,200 ml มาเลยนะครับ 1.2 ลิตรนะครับเป็นสแตนเลส304 ทุกคนนี่นะครับก็มีรายละเอียดบอกอยู่วัสดุเป็นสแตนเลส steel นะครับคุณภาพสูงฝาครอบด้านนอกพลาสติก PP เกรดอาหารนะครับฝาครอบด้านในเป็นพลาสติก PP เกรดอาหารเก็บความร้อนความเย็นนะครับข้อควรระวังทำความสะอาดก่อนใช้งานทุกครั้งนะครับผมมาดูของจริงกันทุกคนอันนี้แบบสวยนะเดี๋ยวเห็นแล้วจะสวยนะครับนี่เขามีหลายสีด้วยนะอ๋อให้หลอดมาด้วยนะครับเป็นหลอดพลาสติก แบบแข็งนะครับหลอดพลาสติกแบบแข็งที่เขาให้มา โอ้โหนี่ทุกคนสวย panda ของ panda นี่นะครับนี่ของ panda นะครับ High Quality โอ้ High Quality จริงๆอ่ะ คือแบบจับดูนี่รู้สึกได้เลยว่าแบบโหของดีมากนะครับเกรดวัสดุผิวสัมผัสจับอะไรเงี้ยดีคือดีไม่ได้ดูของแก๊งเลยทุกคนแล้วก็ขนาดใหญ่ดีนะครับนี่ฝาเป็นแบบนี้นะ เป็นแบบหมุนนะทุกคนเพราะนั้นมันจะหมดปัญหาเรื่องถ้าไอ้พวกนี้เป็นขอบยางนะครับอันนี้มันจะหมุนแค่แบบเกลียวสั้นๆนะครับนี่หมุนแบบนี้ปุ๊บประมาณรอบเดียวอ่ะก็สุดแล้วนะครับ หมุนออกมาแบบนี้อย่างเงี้ยดีนะในแล้วก็มีเป็น ขอบยางให้อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ที่เป็น จุกฝานะครับจุกตรงนี้เอาออกได้นะแต่ว่าเราต้องมาบีบตรงนี้นะครับบีบตรงนี้ มันก็เอานี้ออกได้นะครับเอาไปทำความสะอาดล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วเราก็มาใส่ที่เดิม ปึ๊บอ๋อใส่ให้มันตรงนะครับนี่เสร็จแล้วเราก็มาใส่ที่เดิมนะให้มันจุกให้จุกตรงนี้นะครับมันมาปิด รูฝาตรงนี้ก็บีบเข้าไปหน่อยนึง นี่ใส่แบบนี้นะครับจุกนี้เราก็ดึงออกได้หรือว่าไม่ต้องดึงก็ได้เนี่ยครับมันจะมีแบบเขาบากมาให้แล้วไม่ต้องดึงเลยเอาหลอดเสียบไปได้เลยทุกคนตรงนี้เห็นไหมนะครับเอาหลอดของเขานี่ก็ได้ นี่ใส่เข้าไปได้เลยนะครับนี่เห็นไหมมันก็จะป้องกันตัวอะไรเข้าได้หน่อยหนึ่งนะมันจะไม่ได้เปิดมันจะไม่มีช่องโหว่ให้ความเย็นให้อากาศออกนะเวลาที่เราใส่นะครับนี่นะแบบนี้ นี่นะครับมันไม่ต้องมาเปิดจุกยางอะไรเลยทุกคนเนี่ยมันเสพเข้าไปอย่างนี้ได้เลยถ้าใช้หลอดนะ ไม่มีจุกไม่มีอะไรให้น่ารำคาญใจให้น่าหงุดหงิดนะไม่มีซีนยางตัวฝานี่ดีมากเลยแน่นดีทีเดียวเลยนะครับโอ้เก็บความเย็นได้นานทีเดียวเลยตัวนี้นะครับแล้วก็ขนาดใหญ่ 1.2 ลิตรเลยแล้วก็มีหลอดเป็นพลาสติกมาให้ถ้าใครชอบเป็นหลอดสแตนเลสก็ไปหาซื้อหาเปลี่ยนกันนะครับหลอดนี้ก็ล้างทำความสะอาดได้แล้วก็ในส่วนของจุกยางที่เสียบหลอดเนี่ยนะมันปิดสนิทดีเห็นไหมมันปิดสนิทดีมากเลยนะครับตรงจุกยางเนี่ยนะครับนี่ปุ๊บพอดึงออกมาจุกยางมันก็ปิดแบบนี้นะครับเราเสียบเข้าไปอย่างนี้ได้เลย ตัวหลอดนี้เราก็ให้มายาวมากเลยเพราะว่าไซส์มันเป็นไซส์ใหญ่ทุกคนเนี่ยไซส์ประมาณขนาดนี้นะครับ ความสูงนะครับ ความสูงของแก้วนะผมวัดแบบสูงสุดเลยนะจนถึงฝาเลยนะครับก็อยู่ที่ประมาณ26เซนทุกคน26เซนพอดีเลยความสูงนะครับประมาณ26เซนนะครับรวมฝาแล้วนะฐานของตัวแก้วเขาประมาณ7เซนนะครับประมาณ 7.5 ประมาณ 7.5 เซนนะครับตัวก้นนี้นะครับก็ไปวัดกันถ้าช่องวางขวดน้ำในรถของใครนะครับวางได้ไหม 7.5 เซนนะครับน่าจะได้แหละผมว่าเขาทำน่าจะไซส์มาตรฐานมาดูส่วนข้างบนนี้ก็จะใหญ่หน่อยข้างบนนี้ตรงฝานี้ก็ประมาณ10เซนพอดีนะครับประมาณ10เซนพอดีเนี่ยช่องจับอะไรมันถนัดมือดีทุกคนแล้วก็เกรดดีมากเลยนะพลาสติกเนี่ยเขาจะใส่รายละเอียดมามีแบบลูกเล่นมีอะไรแบบนี้นะครับเราจับจะได้ แน่นหนาขึ้นโอเคนะครับเก็บความเย็นได้นานอยู่แล้วล่ะถ้าเป็นแก้วเก็บความเย็นแบบนี้นะครับใส่น้ำแข็งเอาไว้วันหนึ่งนี่อยู่ได้สบายๆนะครับผมเคย test แล้วนะแก้วพวกนี้ใส่น้ำแข็งไปเลยใส่ตากแดดวางเอาไว้อยู่ได้ทั้งวันสบายๆนะครับน้ำแข็งก็ละลายก็ละลายไปนิดหน่อยนะครับยิ่งถ้าเกิดว่าใส่นะครับไปกินที่ทำงานเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยสบายนะครับขากลับบ้านมาน้ำแข็งยังเหลือแน่นอนนะครับผมประมาณนี้นะครับใครสนใจเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมนะประมาณ100กว่าบาทเนี่ยอันนึงประมาณ100กว่าบาทประมาณไม่ถึง200อ่ะ180ประมาณ180 180กว่าบาททุกคนคุ้มดีมากเลยนะ ผมตอนแรกผมเลือกอยู่หลายรุ่นนะมันแพงๆหน่อยพอมาเจอของตัว panda ตัวนี้180กว่าบาทแล้วแพ็กเกจมาดูดีนะครับวัสดุอะไรจับคือเช็คดูแล้วก็โอเคโอเคจะได้อยู่ดีอยู่นะครับการเก็บความเย็นก็หายห่วงแก้วพวกนี้นะครับแล้วก็มีหลายสีด้วยสีสวยๆทั้งนั้นเลยทุกคนแล้วเข้าไปเลือกกันนะใครชอบสีแบบไหนนะครับประมาณนี้นะใครสนใจเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมนะครับขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชมนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ